ตัว
เย็บแขนทำไม
สั่นกับตอนนั้นก็ยังแก้ ตอนนั้นก็ยังแก้แขนนี่ล่ะ แก้แขนตัวนั้นล่ะตัวนี้บ่ได้เป็นอิหยังตัวนี้มันบ่ครบแล้ว
เย็บมาตั้งหลายพวกเราน่ะ
2 เส้น ประมาณ2 เส้นได้บ่ป้า
ยังมีน้อยก็นี่อีก
นี่ใส่สาม
มันมีตัวติดมันเย็บเท่าไหร่
มันสิมีใส่สามประมาณสิหน่อย มีใส่หกมีใส่สาม เท่ากันแล้วนะคะ
ไซส์ห้านี่ก็ยังไม่ได้ลอง หญิงมีไซส์ห้ามาหรือยัง
นี่ไงคะกำลังทำอยู่
ยายนุกลองไซส์ห้า สิได้แก้พันในไซส์ห้า
เออ เอาไปหา จะแขนไปให้หา
ประหยัดผิด คนเย็บแขนผิด เห็นในแล้ว เห็นในผิด ก็บ่ผิดใจก็บ่ผิด เอาเดี๋ยวไปก่อนที่เฮ็ด